ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครัวบ้านคิวกะมาหาแนวกินแลงจ้า โควิด พอดีพ่อน้องพีท พี่กรณ์ ลางานครึ่งวันจ้า ก็เลยพากันมาหาปลา แล้วก็ให้น้องเอมางมหอย <laughs> ส่วนน้องพีทกับปู่อยู่ทุ่งนา พากันนั่นวิ่งเล่นว่าวอยู่จ้า ส่วนพ่อน้องพีทก็หาปลา
โอ้เฮ็ดไหมเนี่ย
หมานไม้หรือหมานปลา <laughs> หมานไม้
ไม่ บ่ทันจักตัว
<laughs> รอบนี้ฟ้าวจ้า แต่ก็ได้แล้ว ได้แนวกินแลงแล้วสามโต <laughs> หว่านไปแล้วรอบหนึ่ง ส่วนปู่กับหลานก็กำลังจะเก็บว่าว ช่วงนี้อากาศหนาวจ้า หน้าหนาว ก็เลยแบบว่า เล่นว่าวกัน น่ะ เก็บว่าวมาแล้ว ปู่กับหลาน <laughs> พู้นแหละ เหลียวเบิ่งอยู่ทุ่งนา น้องเอก็หางมหอยจ้ะ โควิด ของก็บ่ได้ขาย เลยต้องมาหากินตามธรรมชาติ <coughs> เอาเอ ตัวนั้นมันคือตาย หนาวตายก็มีบาดนี้ น้องเอกำลังใช้วิชาที่เคยมีมาตั้งแต่สมัยยังเป็นสาว <laughs> งมหอยจ้า งมหอยเอาไปไว้แกง แกงคั่วหอยขมจ้า
มันเป็นตัวน้อยแท้ น้ำขุ่นก็บ่อยาก
ส่วนนี้ก็กองไฟเอาไว้ถ้าแบบยามขึ้นมาพักมันหนาวก็ต้องมีกองไฟไว้นำเพิ่นว่า นี่
เลยว่าหัวอาหารแล้วก็นี่
เอาใส่ใส่
หน้าวัด
ว่าไง
เมื่อกี้ปู่ไปว่าเมื่อกี้ปู่มีว่าวด้วยอ่ะ
เหรอ
ใช่
โอเค เอ๊ะ ขึ้นมาเสียก่อน อ้ายโตสิไปบ่อน้อย ไปเล่นว่าวมาเหรอ
ใช่ หนูอยากลงน้ำบ่อเล็กอะ
ไม่ลง ไม่ลง มันหนาว สิมาลงจังได
นี่จะบ่ได้หอย
ในอยู่ทางอันแคมละค่ะ
เออทั้งเข้มเลยทั้ง
ถ้าน้ำขุ่นมันก็บ่อยากกินต้องค่อยๆยก
น้องเอเป็นหน่วยกล้าตาย
มันจะได้ในตีเขา
ช่วงโควิด
อืม
บ่มีเงินซื้อกับข้าวก็เลยมาหากับข้าวนำทุ่งนา
บ้านอยู่มองนี่มันจะเปลี่ยน
เท่าไหร่
เอาหัวอาหารไปรอมันกัน โอ้ยก็เอาไปหน่อยคือเนาะ เอาไปซ้ำนั่นบ่
เอาตำนึงเออโหลมันซื่อๆ
อ๋อ
ตำละ
น้องพีชอย่าไปใกล้น้ำค่ะ น้องพีชต้องมาหา
เอา
เอายัง
คู่
เอากระคุน้อยมาให้ป้าเอแล้วกระคุ
อันนี้หัวอาหารนี่น้องพีช
หัวอาหาร เออมาให้ป้าเอ
ตัวนั้นแหละค่ะ
มาให้ป้าเอ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ปลากันไหม แล้ว <laughs> มันสลาดเถอะเด้อ <laughs> บ่มีจักโตขึ้นมากินหัวอาหาร มันรู้ว่ามีคนมากวนน้องเอมากวนมันก่อน เอลงก่อนมันก็เลยบ่มา ปกติมันสิขึ้นมาแล้ว เอลงไปงมหอยก่อน
โอ้ยไปเพื่อนไปค่ะ
มันก็เลยบ่มาจักโต
คุณ
เอออยู่หันอะไรสาใหญ่ แต่อ้ายตัวอยากเอาสาน้อยก่อน แต่ว่าก็ได้ห้องท้องแล้วล่ะ สามโตเฮ็ดหยังกินแลงดี
เกี่ยว
ป่นปลาค่ะ ป่นปลาผักหลายๆ
โอ้บอมตายเดี๋ยวต้องเอาขึ้น มันมีมาบ่ดี โอ้มึงเหมาะฉลาดมึง
มาลุ้นกันสิได้บ่รอบนี้สิฟ้าวหรือสิได้
โอ้โหงมหอย
<laughs> บ่มีก็งมหอยโอ้ยได้สามโตพอป่นแล้ว
และหนึ่ง
อุ่นอุ้ยพอเขามาผีเนาะเอเนาะเออปล่อยมันปล่อยมันกันให้มันนั่นกันทางน่ะ ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่
โอ้มันติดไหม
เอเอาทางมาให้ไอเลย
มันติดไหมมันไปสู้
ได้อยู่เด้อจ้า
โอ้มึงเยอะอีกแล้วมึงเยอะ เอาลงต่ำ
เปลี่ยนแผนจ้าปลามันฉลาดกว่าคน <laughs> ก็เลยกวาดเอา น้องเอกับพี่กรณ์
ยกยก
ตั้งไว้เลยบ่
เอาก่อนเอาก่อน อ้าว นึกไว้จะให้มันออกแล้ว
ขับรถ
เนี่ย ฟ้าบอก
บ่
ฮัลโหล ฮัลโหล เอ็นกวาดแยงน้ำอ้ายอยู่ จ้า ลงน้ำแล้ว จ้า เออเออเดี๋ยวจังเบิ่งในอั่นคลิปเอื้อยลงเด้อ จ้าจ้า นี่ก็เป็นน้องเอกับพี่กรณ์กวาดแยง
กินก่อน
ที่ไหน เอามา
ไม่มีชื่อ นี่พอคนเผลอ
ฮัลโหล ฮะ
เป็ดก็จะมา
อยู่ข้างหน้าให้หยัง
แอบ แอบกินอาหาร
ข้างหน้าทางโค้ง ให้เสียง
วิถี บ้านๆ
ให้เสียง
<coughs> ส่วนปู่กับน้องพีทก็
คนที่เสียง
นั่งตากแดดเพราะว่าอากาศมันเย็นจ้ะอากาศมันหนาว นั่งตากแดดแดดเล่นว่าว ปู่พาหลานมาเล่นว่าว เห็นหลานมากก็เลยว่าพาหลานมาเล่นว่าวเพราะว่าน้องพีทชอบเล่นว่าว พูนค่ะ นั่งเล่นสองปู่หลาน พูนว่าวอยู่เทิงท้องฟ้าพูน จักเห็นบ่ดอก <laughs> ค่ะบรรยากาศ บ้านๆเย็นๆสบายๆเด้อจ้ะ แล้วก็วิธีการทำมาหากิน แบบยุคโควิดจ้ะไปตลาดก็บ่มีหยังขาย หากินยากต้องทุกอย่างต้องใช้เงิน ช่วงนี้อะไร save ได้ก็ save จ้ะ พี่กรณ์กับเอก็เลยว่าสิพากันมาหาปลางมหอย จริงๆพ่อเพิ่นก็อยากให้เอาเป็ดไปทำกินแหละแต่ว่า คิวบ่กินเป็ด
เนี่ยไป กันยังไงซ้ำนี่แล้วแนวตีนั้น
ตอนนี้ก็ได้ 4 ตัว <laughs> ได้พอปนอยู่ถ้าคนบ่คิดอะไรมากก็ได้ปน
ไม่เซ่ทิ้งไป
ได้แรงคาบหนึ่ง
อ๋อมันก็ยาก
เจ้าของเสียไปใส่พ่อ
นะ ที่ไม่เซ่แล้วมันยาก
เอาไปวานนี่
เออหมดท่านมัน
ภาษาไป
บ่ทันมัน <laughs> บ่ทันมันจ้ะเสี้ยนปลาหาปลาบ่ทันปลา บรรยากาศสบายๆเย็นตา
ที่ไม่เซ่มันมาเลย วนซ้าย
รอบนี้ได้ยักโตพ่อ
ก็เลยบักเขือมันก็แน่มันก็ยากอีกแต่หัก
สองตัว
สองโต กับหอย
โอ้ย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 ไป
นี่เฮาก็ได้ปลาหลายแล้วเด้อจ้าประมาณ 6-7 โตแล้ว ได้แล้วแรงคาบหนึ่ง <laughs> เป็ดเพิ่นสนุกเพิ่นเล่นน้ำ
มันเป็นอะไรน่ะ เป็นอะไร
ย่ามันจะมาย่าวิ่งแบบขั้น เล่นน้ำแบบขั้นเทพ
หอยก็ได้ แต่ยังไม่พอหอยก็ได้จ้ะถุงหนึ่ง ได้ปลาแล้ว ประมาณ 6-7 ตัวจ้ะก็เฮ็ดเรื่อยๆจนกว่าสิได้แนวกินแลง เป็ดก็เล่นน้ำ
บ่คิดก็เอา
หนูกินอยู่นะ
บ่คิดก็เอา
ครับกินเลยค่ะ
นี่พิษหอยนี่เห็นไหมเวลาหนูเล่นน่ะมันจะเหยียบไง เปลือกหอยน่ะ
สำหรับวันนี้คิวกับมีแนวกินแลงแล้วเป็นปลากับหอยจ้ะหอยไว้กินมื้ออื่นต้องแช่น้ำไว้ก่อนอู้เป็ดเพิ่นคักเพิ่นเล่นน้ำคิวก็ขอ
อืม
วันนี้คิวขอปิดคลิปนี้ก่อนนะคะดูบรรยากาศสบายตานะคะ ดูบรรยากาศเย็นๆสบายตาที่ทุ่งนา ขอบคุณสำหรับทุกคนที่กดติดตามนะคะ
อย่าไปถ่ายหนูนะ
สวัสดีค่ะ